ออกับตอนนี้เหมือนมาแบบเมืองเมืองโบราณนะมีปั่นจักรยานป่ะจริงมึงเล่นอันนี้กันเฮ้ยกูเล่นกับแฟนไปแล้วเท่าที